สืบสาน เสียงลำ แฟนจ้า เมตตาเสริมส่ง ผมยังซื่อตรง และกตัญญูตา ด้วยจิตสำนึก ด้วยจิตวิญญาณ ขอสัญญา จะไม่ลืมพระคุณ แฟนจ้า เมตตาเสริมส่ง ผมยังซื่อตรง และกตัญญูตา ด้วยจิตสำนึก ด้วยจิตวิญญาณ ขอสัญญา จะไม่ลืมพระคุณ ผมขอสัญญา จะไม่ลืม แฟนแฟน เราคณะเจ้าภาพให้ความเมตตาให้ความอุปการะกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย พี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำในการสนับสนุนโดยดีมาโดยตลอดหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนยันได้จนถึงทุกมื้อนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ขอเสียงคนเสียรวยใส่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตา ขึ้นนี้ครับขอกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับว่าเขามารวมบุญรวมกุศลบัตรผ่านประตูนะฮะเขามาเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในโอกาสนี้โดยความคิดฮอดคิดถึงความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกทุกท่านคือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆเลยครับ คือทอดพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์หลายงานได้มีโอกาสมาทำการแสดงมาเตือนใดพี่น้องก็ไม่ให้กำลังใจยังอบอุ่นและเหนียวแน่นคือเก่าโดยเฉพาะงานของเฮานี่จ้างกันทำสัญญาไว้ตั้งแต่ปีหกสองครับบอยศิริชัยเดินทางมาทำสัญญาโดยตัวเองเมตตา ในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าอาวาสของเฮาครับคณะกรรมการวัดกมาให้ความเป็นกันเองในมือทำสัญญานะฮะปีต่อมาก็มาเจอโควิดปีหกสามเลื่อนมาโควิดกับปีหกสี่อีกนะครับทั้งพี่น้องพ้นงามก็ยังสงสารบอยศิริชัยก็ยังยืนยันคือเก่าว่าต้องเป็นหมอลำใจเกินร้อย ก็เลยได้มา มือนี้เป็นปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า
ครับ
ฉะนั้นหมายก็ว่างานของเฮานี่จ้างล่วงหน้าไว้สามปี
ป้า
นับมือนับเว้นอย่างไม่เห็นพี่น้องครับ
ครับ
มาเที่ยวไปเที่ยวมาบ้าน บ้านพ้นบุรีเนาะ
ครับ
นะครับก็ได้ถามหาพี่น้องบ้านพ้นงานอยู่นะฮะวันนี้พี่น้อง แฟนๆมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องที่นี่ความสุขกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ด โดยความภาคภูมิใจวันนี้เอาผลงานการแสดงชุดใหม่
ครับ
ล่ำเรื่องใหม่มาฝากมาตอนพี่น้องครับผิดพลาดวันใดต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้มองนี้ครับอยากให้พี่น้องอยู่ตนตลอดสอดแจ้งใส่ขอเสียงพี่น้องผู้สิฟังล่ำจนสอดแจ้งในจ้า เมื่อนี้ยำเมื่อเด้อถือว่ามือล่องบวยเลยเด้เออหอดมืออื่นก็สิเป็นมือส่งท้ายปีเก่าแล้วเก็บเอาความสุขเพื่อสิหอบเอาความสุขข้ามไปปีใหม่
ครับ ครับ
เอาความดิบความเพิ่มเอาถิ่มไว้ปีเก่าความใดมันบ่สุข
โอ้ต้องสูงไป
นะครับแต่จะได้มีความสุขนำกันพี่น้องไกลๆวันใดไปให้กำลังใจหลายคนถามหาแอนอรดีที่บาทนี่แม่นบอ โอแม่นพัน โอ้ร้อยแอนแซ่บ เจ้าสาวไปแดงโอ้ขอบคุณครับแฟนพันธุ์
อ่าแป้งพันแท้ได้นี่
นี่พอหลายคนที่หูจักว่าเพลงข่อยร้องว่าจังสี ขอบคุณนี่แม่หลายๆครับ
ครับ
แอนอรดีมือนี้เพิ่นมีงานอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะฮะอันนั้นเป็นวงคอนเสิร์ตของเพิ่น
ครับ ครับ
ส่วนหมอลำใจเกินร้อยบอยซีแช่ก็เป็นล่ำเรื่องตะกอนน้องขอนแก่นพี่น้องกันติดตามมาได้เจ็ดปีแล้วบางคนเห็นตั้งแต่เวทีหน่อยๆห่านหน่อยๆห่างเครื่องสามสิบสี่สิบคน
ครับ ครับ
นะครับจนว่าหอดเบอร์นี้ก็ยังคงเสียงคงว่าตามติดติดตามกันมากคือเก่าปีนี้มีแอนอรดีมาเสริมเป็นบางงานนั่นก็คือเจ้าภาพต้องติดต่อเป็นอีกกรณีหนึ่ง
แม่นครับ
เพราะเพิ่นก็มีวงของเพิ่นด้วยกันนะฮะแต่ว่าเป็นในรูปแบบคอนเสิร์ตแสดงแบบคอนเสิร์ตบ่มีลำเลืองของหมอลำใจกันลอยเขาเป็นลำเลืองครับต่างคนต่างรับงานเพราะว่ามีวงไผ่วงมั่นนะครับแต่ว่าอยู่เงื่อนหลังเดียวกันซื่อๆ
โอ้ย
มหาลังคนกับบ่ทันได้เสืออยู่ดิเขาว่าวันนี้ยังบ่ทันได้เสืออยู่
บ่เชื่อ
เออ ขอบคุณหลายๆครับอีหยังจะเกิดขึ้นได้เนาะแต่ละมือแต่ละเดือนแต่ละปีผ่านไปนะครับเอาเมื่อนี้ยังบ่ยังก็แล้วแต่ครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆแล้วก็อยู่เฝ้าหมอลำจนสอดแก่
ครับ
ผู้ใดหนาวนี่เห็นบ่โตย่างหาผ้าห่มโตโตมาเลย
อืม
นอนเฝ้าหมอลำเด้อแม่ครับตีห้าหกโมงหมอลำจบเรื่องแล้วคันเจ้าบ่ลุกข่อยสิลุกไปปลุกเอาเอง
แม่นี่ดีได้อล่ะบ่เลยเพิ่นนอนเพิ่นแล้ว
ถ้าละคนรับแล้วก็มีฝันเอาเลขงวดนาเฮ้ยเลยปุ๊ เลขงวดตะออกฝากน้องสาวอีกคนหนึ่งครับน้องคณิงศิริการหมอลำใจเกินร้อยครับ